สวัสดีค่ะเจนะคะแม่หมอช่อง Dash Bit นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเจจะย้ายมาฝั่งไทยมาดูคู่จิ้นฝั่งไทยบ้างนะคะซึ่งกำลังเป็นกระแสแล้วก็โด่งดังมากโดยเฉพาะในวงการลูกทุ่งบ้านเราอะนะคะณตอนนี้จะเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นอกจากน้องนุ๊กปาย แล้วก็กระแสที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้คือมันเป็นเรื่องดราม่าระหว่างแฟนคลับที่กำลังตีกันข้ามด้อมอย่างเมามันนะตอนนี้นะคะระหว่างแฟนคลับของน้องนุ๊กปายกับฝั่งอากาเซ่ก็คือแฟนคลับของ GOT7 นะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นเมนของพระมหาแจ็คสันหวังนี่กำลังนัวกันอย่างเมามันเลยทีเดียวแต่ใดๆก็ตามถึงแม้ว่าเจจะเป็นอากาเซ่แต่ การดูดวงวันนี้เจจะไม่ เจจะเป็นกลางเจจะเป็นกลางคือแล้วก็จะไม่ดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของดราม่านี้นะคะแต่จะดูโฟกัสที่ผลงานของน้องนุ๊กปายเองมาดูว่าทั้งคู่หนุนกันไหมดวงเขาทั้งคู่หนุนกันไหมแล้วก็ดราม่าที่มันเกิดขึ้นปัญหาที่เกิดขึ้นกับน้องนุกเนี่ยพวกเขาจะผ่านไปได้ด้วยดีไหมและหลังจากเนี้ยการงานของพวกเขาจะเป็นยังไงและสิ่งที่เขาพอที่จะทำได้ในช่วงเนี้ยที่มันจะเป็นผลดีกับพวกเขาอ่ะมันควรจะเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะส่วนในเรื่องของดราม่าไม่ว่าใดๆก็ตามรวมไปถึงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เจขอไม่ดูแต่จะดูในลักษณะเชิงความสัมพันธ์ด้านการงานแทนในเรื่องของ Love Life Love Life คืออะไรคือ ในเรื่องของความรักแบบในเชิงชู้สาวอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าเอาจริงๆคือรู้สึกว่าถ้าสมมติดูลึกไปขนาดนั้นมันน่าจะแบบ คือละลาบละล้วงละกันใช้คำว่าละลาบละล้วงชีวิตส่วนตัวของน้องมากจนเกินไปแล้วเราไม่อยากดับฝันคู่จิ้นด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะบางคนคือแบบอาจ จะลอยอาจจะก้าวไปไกลแล้วอะไรแบบนี้แล้วทีนี้แบบ ถ้าแบบเราไปเตะปลั๊กออกเราไปเตะตัดขาตอนเนี้ยเราก็กลัวว่าแบบช่องเราแม่งแบบ จะถูก report หรือเปล่า อะไรแบบนี้เพราะว่าอะ ในทุกๆความสัมพันธ์อ่ะมันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วเรื่องที่จะต้องปิดบังก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยออกมาทั้งหมดอ่ะเนาะโดยเฉพาะเรื่องของคนอื่นเรื่องของชาวบ้าน อันไหนที่มันพอจะดูได้ก็ดูอะไรที่มันแบบลึกไปก็ขออนุญาตนะตรงนี้แล้วกันนะคะถ้าใครคาดหวังที่ จะมารู้เรื่องนั้นพอฟังถึงจุดนี้ก็ปิดคลิปไปได้เลยแต่ถ้าแฟนคลับจริงๆแล้วอยากจะรู้ ว่า ในอนาคตของเด็กๆเนี่ยของน้องทั้งคู่เนี่ยเขาจะการงานเขาจะเป็นยังไงเขาจะเจริญรุ่งเรืองต่อไปไหมเขายังจะหนุนกันไปได้ด้วยดีหรือไม่เขาจะก้าวข้ามผ่านดราม่านี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็งหรือไม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ เจขอพูดนะตรงนี้เลยคือเจไม่ได้ตามนานน้อง เจไม่รู้จักน้องมาก่อน เจเพิ่งมารู้จักนะ ช่วงที่มีดราม่าเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ แต่ไม่ได้หมายความว่าแบบเขาไม่ดังหรือว่าอะไรยังไงเพียงแต่ว่า ในการเสพดนตรีในการเสพ artist ต่างๆ พวกนี้คือคนเรามันเสพไม่เหมือนกัน เพราะก่อนหน้านี้เจก็ไม่รู้จัก GOT7 เหมือนกัน เอ้ยไม่ใช่ว่าไม่รู้จัก คือได้ยินชื่อ แต่ในเชิงการรู้จักคือเหมือนแบบรู้จักว่าเขาประวัติเชิงลึกหรือว่าแบบผลงานหรืออะไรยังไงแบบเนี้ยก็ไม่ได้เสพมาเหมือนกันเพิ่งจะมาเป็นแฟนคลับของกลุ่มนี้ได้แค่เดือน2เดือนเหมือนกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนของน้องนุ๊กปายคือได้เคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยเสพผลงาน ไม่เคยดูผลงานของพวกเขา เพราะฉะนั้นก็ขอณที่นี้ว่าถ้าถามในแง่ของผลงานหรืออะไรยังไง หรือการที่เจจะออกมา discredit อะคือไม่นะคะ ไม่ได้มี intention ในเชิงนั้น แต่เราจะมาดูไพ่บอกยังไงก็จะพูดไปตามนั้น แต่ว่า จุดไหนที่มันค่อนข้างที่จะ sensitive เจขอจะไม่พูดถึงแค่นั้นเองนะคะ แต่ว่าถ้ามีแฟนคลับมาถามว่าไม่รู้จักนุ๊กปายหรออะไรอย่างเงี้ย ขอพูดตรงๆเลยแบบ ได้ยินชื่อค่ะ แต่ว่าไม่รู้จักในแง่ของผลงานหรือว่าอะไรยังไง เพราะไม่ได้เสพผลงานจริง ๆ อะไรแบบนี้ค่ะ แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้มีเชิงที่ว่าแบบไม่ชอบหรือว่า discredit หรืออะไรยังไงพวกเขานะคะ ขอออกตัวไปนะตอนนี้ก่อน โอเค มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันว่า ผลงานของพวกเขาในอนาคตจะเป็นยังไง เขาจะผ่านเรื่องดราม่าแบบนี้ไปได้ไหม แล้วหลังจากที่มันผ่านไปแล้วจะมีงาน ใด ๆเข้ามาหรือไม่นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน เห็นจากหน้าไพ่แล้วเธอฉันว่า <laughs> สุดท้ายก็จะไม่น่าจะพ้นดราม่าอยู่ดีนะเนี่ยสงสาร <laughs> สงสารตัวเองเริ่มสงสารตัวเองแล้วกูอ่ะมาค่ะมาเริ่มกัน จากที่ดูนะคะในแง่ของดราม่าค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะหนักอยู่พอสมควร แต่เอาจริง ๆ นะณตอนนี้ตัวน้องเองค่อนข้างที่จะเบื่อค่อนข้างที่จะเครียดเหมือนกันนะคะ กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ทางที่ดีอ่ะอาจจะมีในลักษณะในเรื่องของผู้ใหญ่หรือว่าคนที่แบบให้คำปรึกษาหรือว่าอะไรยังไงน้องค่ะอาจจะต้องคอยดูแลในเรื่องของสุขภาพจิตใจ แล้วก็ดูคุยในเรื่องของอะไรต่างๆ นิดนึง แล้วก็ทางที่ดีอ่ะในช่วงเนี้ยตัวน้องนุกเองอ่ะน่าจะอยู่เงียบๆน่าจะแบบโอเค น่าจะไม่ต้องออกมาพูดหรือโต้ตอบอะไรยังไงแล้ว น่าจะเป็นเรื่องดีที่สุดสำหรับน้อง เพราะว่าไม่ว่าน้องจะพูดอะไรออกมา ไม่ว่าน้องจะอะไรยังไงก็ตาม มันก็เอาจริง ๆนะคะ ตัวน้องเองก็อาจจะ คือมันเจ็บตัวทุกทางอ่ะมันเจ็บตัวทุกอย่างเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็น่าจะเงียบน่าจะโอเคแหละเพราะคือไม่ว่าจะพูดอะไรออกไปนะตอนนี้ก็ไม่ส่งผลดีใดๆทั้งสิ้นมีแต่จะทำให้ทุกอย่างมันแย่ลงอะไรแบบนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะ ที่ผ่านมาน้องเดินมาไกลแล้วน้องอุตส่าห์แบกโลกน้องอุตส่าห์ทำงานหนักน้องอุตส่าห์แบบ มาไกลขนาดเนี้ยเพื่อความสำเร็จเพื่อการเงินและเพื่อการงานต่างๆนะตอนเนี้ยค่ะอย่าเพิ่งทำให้มันพังด้วยความใจร้อนหรือด้วยความที่แบบว่า ด้วยความใจร้อนหรือด้วยอีโก้หรือด้วยอะไรยังไงก็ตามนะตอนเนี้ยปล่อยให้ทางผู้ใหญ่คิดว่าน่าจะเป็นในลักษณะผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคอย support คอยหนุนหรือว่าในฝั่งแฟนคลับต่างๆก็ยังให้การสนับสนุนแล้วก็ ให้การสนับสนุนน้องอยู่ให้การ support น้องอยู่อะไรแบบนี้ค่ะคือจริงๆตัวน้องเองไม่จำเป็นที่จะต้องเอาตัวเองออกมาแลกเลยเอาจริงอยู่เฉยๆจะเจ็บน้อยกว่าจะโอเคน้อยกว่าเพราะสุดท้ายแล้วผ่านไปอีกไม่นานทุกคนก็จะลืมเรื่องราวนี้มันก็แค่ chapter หนึ่งของชีวิตที่ทุกคนมันก็ต้องมีเรื่องที่จะต้องโดนเรื่องราวอะไรประมาณนี้อยู่บ้างนะคะในส่วนหนึ่งของชีวิตอยู่แล้วอะไรแบบนี้ส่วน ถ้าถามว่าจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ด้วยดีไหมอย่างที่บอกว่าโอเคแหละมันก็จะผ่านไปได้แต่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่อนข้างที่จะเป็นกระแสอยู่พักนึงแต่คิดว่าน่าประมาณช่วงเดือนเมษาเป็นต้นไปอ่ะมันก็น่าจะซาลงละมันก็น่าจะไม่เจอเหตุการณ์แบบดราม่าหนักๆเข้ามาช่วงนี้มันอาจจะเป็นหยิบย่อยหรือว่าอะไรยังไงขึ้นมาในช่วงเดือนเมษาน่าจะเป็นช่วงที่แบบว่าน้องน่าจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการงานช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันโดนในเรื่องของความส่วนตัวมากมากเป็นพิเศษก็คือตกเป็น Devil ในช่วงของเดือนนี้นั่นก็คือปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ ส่วนตัวรักสามเศร้าเอยหรือว่าการถูกโกหกหรือว่าการโกหก หรือการหลอกหรือว่าอะไรก็ตามที่ออกแนว Devil หน่อยอะไรแบบนี้ค่ะนั่นแหละเกิดขึ้นแต่เอาจริงๆนะณช่วงเนี้ยคือคิดว่าน่าจะมีผู้ใหญ่เข้ามาประคับประคองหรือเข้ามาแบบบอกเข้ามากล่าวมาอะไรยังไงน้องอยู่เพราะฉะนั้นถ้าน้องฟังผู้ใหญ่ แล้วก็เก็บทุกอย่างไว้กับตัวไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ใช่เรื่องจริงก็ตามถ้าน้องอะแบบ โอเคเก็บทุกอย่างแบกทุกอย่างไว้กับตัวคือไม่ปล่อยหรือไม่อะไรยังไงอีกไม่นานนะคะ การงานการเงินจะเข้ามาโดยเฉพาะช่วงเดือนเมษางานน้องงานใหญ่น้องกำลังจะเข้ามายังทำเงินได้อีกเยอะยังนู่นนั่นนี่ได้อีกเยอะเพียงแต่ว่าณตอนนี้มันอยู่ที่ว่าจิตใจของเราในช่วงนี้มันเข้มแข็งหรือว่ามันเย็นมันใจเย็นได้มากน้อยขนาดไหนอะไรแบบนี้ค่ะเอาจริงนั่งเฉยๆเป็นคิงปล่อยให้คนอื่นรับแรงปะทะแทนละกันนะคะเอาจริงๆอันนี้พูดในเชิงไพ่นะเราไม่ได้มองว่าแบบแบบ คือเหมือนดูดวงส่วนตัวให้กับคนคนหนึ่งแล้วกันนะคะเอาจริงๆเพราะว่าตอนนี้ทุกคนออกมาปกป้องทุกคนออกมาแบบนู่นนั่นนี่น้อง protect น้องหรือว่าอะไรไงไม่รู้ว่า protect หรือไม่รู้ว่าปกป้องหรือเปล่าในแฟนคลับบางส่วนอะไรแบบเนี้ยแต่ใดๆก็ตามเอาจริงๆนะ มันก็ พูดอย่างคนเห็นแก่ตัวพูดอย่างคนแบบไอ้นี่นะคะพูดจริงๆเลยถ้าดูจากตามเนื้อหน้าไพ่แล้วอะ คือเอาจริงๆมันนะตอนนี้เรามองว่าหลายเรื่องถึงแม้ว่ามันจะขึ้นชื่อว่าน้องนุ๊กปายหรือว่าอะไรยังไงแต่มันก็แค่คนอื่นเอาเรื่องของเราไปทะเลาะกับคนอื่นแค่นั้นเองเอาจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะตัวน้องก็แบบนั่งเฉยๆรอรับงานน่ะจะดีกว่าที่สำคัญไม่อยากที่จะพูดเลยว่า ถ้าน้องอดทนแล้วผ่านช่วงนี้ไปได้หลังจากที่ผ่านดราม่านี้ไปได้อะตัวน้องจะมีงานใหญ่ ตัวน้องทั้งคู่จะมีงานใหญ่ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ว่ามัน คือจริงๆนะถ้าในแง่ของการตลาดในแง่ของคอนเทนต์ในแง่ของ marketing ใดๆก็ตามนะคะคือดราม่าพวกนี้มันจะทำส่งผลเอาพูดเหี้ยๆเลยอะส่งผลให้น้องเองอะดังดังมากดังแล้วก็ไม่ได้ดังแค่ในประเทศไทยแต่มันจะออกในลักษณะ global ออกในลักษณะที่แบบว่า คือต่างประเทศอะครั้งนี้จะมีในเรื่องของ งานต่างประเทศเข้ามาแต่ไม่ได้บอกนะว่าจะเป็นแบบยุโรปเอยอเมริกาเอยจีนหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่อาจจะได้แฟนคลับฝั่งจีนมาด้วยก็ได้นะใครจะไปรู้เพราะตอนนี้เห็นมีข่าวมีกระแสไปทางจีนด้วยแต่ whatever ค่ะไม่ว่ายังไงก็ตามหรืออะไรยังไงก็ตามนะคะที่แน่ๆก็คือตอนนี้ชื่อน้องอ่ะค่อนข้างที่จะแมสถ้าพูดในแง่ของคอนเทนต์และการตลาดจริงๆอ่ะต่อให้มัน mass ต่อให้มันเริ่มต้นในจุดที่มัน mass แย่ๆแบบนี้แต่น้องไม่ได้ทำอะไรโอเคในเรื่องส่วนตัวของน้อง มีข่าวในแง่ลบกับเรื่องของความสัมพันธ์น้องกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งก็ตามแต่ณตอนนี้คือในแง่ของการงานอ่ะคือมัน mass ในเรื่องของชื่อมันสามารถที่จะต่อยอดสามารถที่จะอะไรยังไงได้เพราะว่าเอาจริงๆนะคนเราอ่ะแม่งจำชื่อจำเหตุการณ์แล้วพอมันดังมันเปี้ยงทุกคนอยากรู้ทุกคน Google ทุกคนหาชื่อน้องแล้วมัน mass เข้ามาถึงแม้ว่าแบบมันจะถูก lead ด้วยคอนเทนต์ในทางที่แย่ก็ตามถ้าน้องเห็นเฉพาะถ้าน้องโฟกัสแค่ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินอะนะคะเดี๋ยวต่อไปอ่ะมันจะ มีสิ่งดีๆในเรื่องของการกอบโกยในเรื่องของการงานในเรื่องของ การเงินอ่ะเข้ามาอีกเยอะอยู่ที่ว่าตัวเราอ่ะ จะใจเด็ดแค่ไหน <laughs> แค่นั้นเอง นะคะเกิดขึ้นอ่ะถ้าถามว่า จะผ่านไปได้ไหมผ่านไปได้แหละด้วยการประคับประคองของผู้ใหญ่เพื่อนฝูงแล้วก็กับการที่น้องอยู่นิ่งๆแล้วก็ปล่อยไปอะไรแบบนี้ค่ะคือผ่านไปไม่นานเดี๋ยวมันก็จบใน กระแสนี้ถึงแม้ว่าแบบคนจะพูดถึงเราในแง่ลบหรืออะไรยังไงก็ตามมันก็ไม่นานเพราะว่าเอาจริงๆ ในส่วน part งานที่น้องทำอยู่หรืออยู่ในส่วน part งานที่น้องทำอยู่หรือว่าฐานการตลาดของน้องที่น้องทำอยู่นะตอนนี้คือกลุ่มแฟนคลับหรือว่าอะไรยังไงก็ตามมันก็แบบว่าเหมือน มันก็อยู่ในอีกตลาดหนึ่งแล้วในตลาดที่น้องกำลังนู่นนั่นนี่อยู่แฟนคลับของน้องก็ยังเหนียวแน่นก็ยังเปย์ก็ยังให้การสนับสนุนอยู่อะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าเอาจริงๆนะทุกด้อมทุกแฟนคลับทุกอะไรมีปัญหาทำนองเนี้ยเกิดขึ้นหมดและอีกอย่างหนึ่งเราก็ไม่เข้าใจแฟนคลับน้องเหมือนกันที่แบบว่า เฮ้ย you เป็นแฟนคลับจริงๆหรือ you ออกมา discredit น้องวะกับการที่แบบว่า คือไม่ได้มองในแง่หน้าตาที่การเอามาเปรียบเทียบแต่ไม่ว่า you ศิลปินของ you หรือว่า ใครก็ตามมันไม่ควรเปรียบเทียบใครกับใครเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้นดราม่ามันมีผลพวงในเรื่องของดราม่าในเรื่องของไอเนี้ยมันมาอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะคือเอาจริงๆแม้แต่แบบคนเรามันคนละเวมันคนละทางอะเนอะอะไรแบบเนี้ยมันก็ไม่ควรที่จะเอามาเปรียบเทียบกันแต่ใดๆค่ะขอโทษทีค่ะแบตหมดมันก็เลยตัดไปกระทันหันโอเคมาต่อกันอ่ะถ้า ใดๆก็ตามในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ตอนนี้ก็คืออาจจะทำได้ปล่อยให้เรื่องมันผ่านไปแล้วก็อยู่เงียบๆไปก่อนส่วนในกระแสดราม่าที่แฟนคลับมีปัญหากันเกิดขึ้น เอาจริงๆนะคะณตอนเนี้ยก็คือ มันเกี่ยวกับน้องนุกก็จริงแต่ว่าถ้าดูตามพื้นดวงแล้วว่ามันส่งผลดีว่ะคือแบบเอาจริงมันกลับกลายเป็นการส่งผลดีกับน้องในแง่ของการตลาดในแง่ของการงานเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าโอเคแหละมันไม่มีใครอยากที่จะเริ่มต้นด้วยดราม่าหรือไม่อยากมีใครที่จะพูดถึงเราในเชิงลบหรือว่าเริ่มต้นในเรื่องของการงาน ในกระแสที่เป็นลบแบบนี้แต่ในเมื่อคุณไม่สามารถที่จะ control คือน้องอ่ะไม่สามารถที่จะ control เรื่องพวกนี้ไปได้เพราะว่ามันก็เหมือนกับคนอื่นอ่ะหยิบชื่อเราไปเป็นปัญหาแต่มันก็ไม่ได้เป็นปัญหาของเราซะทีเดียวเลยอะไรแบบนี้ค่ะเพราะว่าแฟนคลับก็ยังให้การสนับสนุนและเข้าใจในตัวน้องแล้วก็ติดตามผลงานน้องอยู่ ในทางแฟนคลับจริงๆนะไม่ใช่ในฝั่ง hater หรือว่า <coughs> ไม่ใช่ในฝั่งที่เขา อาจจะเป็นไม่ใช่แฟนคลับจริงๆอ่ะเพราะมันก็จะมีประเภทที่แบบสวมรอยเหมือนแบบชอบเหมือนนู่นนั่นนี่แต่ว่าทำให้ศิลปินของตัวเองเสียชื่อหรือว่าอะไรแบบนี้เราขอมองว่าไม่ใช่แฟนคลับที่ดีละกันอะไรแบบนี้นะคะแต่ใดๆก็ตามอันนั้นน้องไม่สามารถที่จะ control ได้น้องก็อาจจะต้องปล่อยมันไปก่อนเพราะว่ามองว่ากระแสในช่วงเนี้ยมันแรงก็จริงแต่ผลตอบรับในอนาคตอ่ะมันดันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานและการเงินที่จะเข้ามาและการ extend คือการขยายตลาดหรือว่าการขยายตลาดคือการจะมีผลงานหรือการจะมีงานมากขึ้นด้วยซ้ำอะไรแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นและก็ถามว่าจะดูพูดไปแล้วยังโอเคในส่วนของน้องปายในส่วนของน้องปายกับน้องนุชก็ยังจะเป็นเพื่อนที่ดีโอเคเจขออนุญาตนะคะพอดีว่าเจไม่ชิปและก็ไม่ทราบในความสัมพันธ์อันเนี้ยเจเปิดแค่เรื่องของการงานเพราะฉะนั้นเจจะไม่ได้ดูความสัมพันธ์เชิงลึกว่าพวกเขาอยู่ในสถานะไหนอะไรยังไงด้วยกันแต่เจจะมองในแง่ของผลงานและการเป็นในลักษณะเป็นเพื่อนร่วมงานเป็น partner หุ้นส่วนเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ละกันนะคะเพราะฉะนั้นเจจะใช้คำในลักษณะเหมือนพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกันจะไม่ได้มองในเชิง ship หรือว่าเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรยังไงเพราะเจไม่รู้ไม่ได้เปิดดูส่วนตัวในแง่ของความรักของพวกเขาแล้วก็ไม่ได้ ship แล้วก็ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จริงๆพวกเขาเป็นยังไงนะคะอันนี้แค่การงานนะคะในแง่ของการงานทั้งคู่ยังหนุนกันอยู่ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยดูแล้วอาจจะมีเหนื่อยมีเบื่อมีแบบเซ็งในบางครั้งที่จะต้อง service แฟนหรือที่จะต้องอะไรยังไงก็ตามในบางครั้งคือเข้าใจนะเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าสมมติน้องเขารักกันหรือน้องเขาแบบนู่นนั่นนี่กันอะไรยังไงจริงๆก็ตามอันนี้ย้ำว่าไม่ได้เปิดดูความรักนะแต่ถ้าความสัมพันธ์ของพวกเขามัน real มันอะไรยังไงมันก็ไม่ค่อยอยากที่จะมีใครตามชีวิตจริงไม่ค่อยอยากที่จะมีใครที่จะมาแสดงความรักออกสื่อแล้วก็ อยากให้ เป็นประเด็นเป็นเป้าขึ้นมาแบบจริงๆให้คนต้องติดตามเรื่องนั้นคิดว่าน้องเขาอะก็คงอยากให้แฟนคลับและอยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผลงานของเด็กๆเองอะไรแบบนี้ค่ะแต่ใดๆก็ตามถ้ามีปัญหาหรือเขาเหนื่อยในช่วงเนี้ยแต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนแล้วก็คอยสนับสนุนกันอยู่แล้วก็ยังทำงานไปได้ด้วยกันอยู่เพราะว่าดูแล้วถ้าหากมีการแยกทางกันเกิดขึ้นมีการแยกทางกันเกิดขึ้นมองว่า เจมองว่าแยกทำงานเดี่ยวนะช่วงเวลานี้ยังไม่เหมาะสมกับการแยกทำงานเดี่ยวเอาจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดการแยกกันทำงานเดี่ยวมาแล้วว่ามอง ด้วยงานน้องอ่ะมันออกมางานคู่เป็นส่วนใหญ่ดวงมันออกมาในลักษณะการหนุนเป็นส่วนใหญ่ตัวดวงน้องนุกเองอ่ะในแง่ของการงานมันอาจจะต้องมีใครคอยประคับประคองใครคอย support แล้วก็การมีเพื่อนที่ไปด้วยกันอะไรแบบนี้อยู่อะนะคะเพราะว่าแบบ ถ้าสมมติว่ามีใครประคับประคองหรือว่าอะไรแบบนี้คือไม่ใช่ว่าน้องนุกเขาไม่มีศักยภาพหรือว่าเขาไม่เก่งนะแต่ว่าเรา เราเห็นคลิปใน TikTok แล้วกันกับเสียงน้องนุกจริงๆก็ถือว่าแบบเฮ้ยน้องร้องเพราะนะน้องโอเคนะเรื่องศักยภาพในเรื่องของการร้องเพลงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยน้องเขาก็ยังไปได้อยู่น้องยังโอเคอยู่ก็คือเก่งเลยแหละอะไรแบบเนี้ยแต่ด้วยความบางคนนะคะเคยได้ยินไหมต่อให้เขามีศักยภาพและความสามารถมากขนาดไหนถ้ามันมีจุดบางจุดเล็กๆน้อยๆหรือว่าบางทีก็แบบมันก็จะไม่เปี้ยงขนาดนี้ก็ได้ด้วยมันหลายอย่างอะเนาะมันจะต้องมีการหนุนหลายอย่างซึ่งดวงน้องในช่วงเนี้ยมันเป็นดวงตั้งแต่เริ่มต้นมามันเป็นดวงในเรื่องของการถูกประคับประคองโดยเพื่อนฝูงโดยคนรักหรือโดยแฟนหรือโดยผู้หญิงหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะยังเป็นแบบนี้อยู่ซึ่งจะทำให้การงานของน้องอ่ะจะโดดเด่นแล้วก็ stable อยู่ในช่วงนี้อะไรแบบนี้นะคะเกิดขึ้นถ้าถามว่าเป็นคู่หนุนกันในเรื่องของการงานไหมใช่ค่ะเกิดขึ้นช่วงนี้อาจจะเหนื่อยอาจจะต้องพยายามที่จะต้องพิสูจน์ตัวเองในแง่ของผลงานหรือในแง่ของอะไรต่างๆหรือว่าตัวน้องปายกับน้องนุกเองอาจจะต้องพยายามนิดนึงเพื่อที่จะฝ่าฟันปัญหาแล้วก็ดราม่าในช่วงนี้ไปก่อนเพราะสุดท้ายแล้วอะค่ะมันขึ้น you deserve love you are lovable คือมันเป็นในลักษณะเฮ้ยสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้รับความรักคุณจะรักได้หรือคุณ คู่ควรกับความสำเร็จหรือคู่ควรกับคนที่จะรักคุณหรือคู่ควรกับแฟนคลับที่ดีนะช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่จะพิสูจน์ว่าใครจะเป็นเพื่อนแท้ใครจะเป็นมิตรแท้แล้วก็ใครจะเป็นแฟนคลับที่แท้และให้การสนับสนุนพวกตัวน้องๆอยู่นะคะตอนนี้อาจจะต้องพยายามพัฒนาฝีมือพิสูจน์ตัวเองในแง่ของ ศักยภาพในเรื่องของperformance ต่างๆในแง่ของการงานละกันในช่วงนี้เพราะว่าเอาจริงๆใน คิดว่าอีกไม่นานน่าจะมีผลงานหรือน่าจะมีโปรเจกต์หรือน่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเข้ามาช่วงนี้อาจจะต้องเก็บตัวปล่อยให้กระแสดราม่าพวกเนี้ยมันเงียบก่อนผ่านไปได้แต่เหนื่อยแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรออกมาได้จริงๆเพราะเจ็บทั้งสองฝั่งอะไรแบบนี้ค่ะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะไม่พูดเลือกที่จะแบกรับอยากให้น้องเลือกที่จะแบกรับแล้วก็นิ่งๆไปซะเดี๋ยว นั่นแหละสุดท้ายแล้วอะค่ะผ่านไปในช่วงนี้มันก็แค่ช่วงเวลาหนึ่งๆที่มันจะต้องเหนื่อยมันจะต้องแย่คือดวงมันอาจจะตกหรืออะไรยังไงก็ตามในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ให้กำลังใจทุกส่วนแล้วกันเราไม่ได้เข้าข้างใครนะคะเราดูแค่ในแง่ของการงานส่วนในแง่ของความสัมพันธ์ส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแฟนคลับทะเลาะกันเอ่ยหรือว่าการที่น้องถูก ถูกน้องผู้หญิงคนที่เคยมีความสัมพันธ์ด้วยคืออาจจะเป็นแฟนเก่าหรือว่าเป็นแฟนอะไรเงี้ยออกมาแฉเราขอไม่เมนชั่นถึงนะเพราะว่าเราไม่ทราบเรื่องเราไม่ได้ มีความรู้หรือว่าคือแบบไม่รู้ว่าประเด็นคือตรงจุดไหนหรือว่าอะไรยังไงไม่ได้ฟังข่าวและไม่ได้อ่านข่าวคือแค่ได้ยินมาว่า มีแฟนเก่าออกมาแฉแต่ก็ไม่ได้ไปฟังบทสัมภาษณ์หรืออะไรใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นขอไม่พูดถึงเฉพาะเรื่องงานก็พอแต่ในเรื่องของที่มีกระแสทะเลาะกันกับอากาเซ่อันนี้เราทราบดีเพราะว่าเราอะอย่างที่บอกเราเป็นอากาเซ่แต่ว่า ไม่ได้โฟกัสเรื่องดราม่าไม่ได้ติดตามเรื่องดราม่าเรื่องอะไรเพราะตอนนี้กำลังอินกับเรื่องผลงานของเด็กๆที่ปล่อยมามากกว่ากับเรื่องกระแสดราม่านะคะโอเคฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับแฟนคลับที่ดีแล้วก็ที่สนับสนุนน้องที่ผลงานละกันนะคะขอบคุณค่ะสำหรับการรับฟังสวัสดีค่ะ